เอาละครับเรามาดูข้อนี้กันนะครับข้อนี้จะค่อนข้างที่จะเป็นภาพที่สมจริงสมจังหน่อย กับความเป็นจริง นะครับนะสะพานลอยแห่งหนึ่ง ใช้คานคอนกรีต นะครับ อัดแรงเป็นตัวรับกำลัง ก็ตัวสะพานเนี่ยนะครับนะก็คือเจ้าตัวนี้ ครับไอ้แท่งยาวๆตัวนี้ โอเคไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสะพานลอยสำหรับข้ามแม่น้ำหรือเปล่าอาจจะเป็นตัวข้ามเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแม่น้ำมันป่ะ อาจจะอยู่ข้างล่างนี้ถูกไหม แล้วเราก็เอา เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นตัวคานคอนกรีตไปวางไว้ แน่นอนครับรถ นะครับคันหนึ่งก็ มาจอดอยู่ตรงนี้ นะ จงหาแรงที่ถ่ายลงตอหม้อ B ตอหม้อคือตรงนี้ครับน้อง เนี่ยตอหม้อ B ตอหม้อเหมือนเป็นตัวเสาอะที่รับคานวางไว้อันนี้ก็คือเป็นตอหม้อ A นะครับบริเวณนี้ ซึ่งแน่นอนครับ A A ไอ B ที่เขาเขียนเส้นตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ถ้าน้องจินตนาการว่าเหมือนมันมีชีวิตมันเป็นคนมันก็กำลังพยุงแบกกันอยู่ใช่ไหม น้องอาจจะเขียนนิดนึงว่าเป็นอะไรดีน้อง N เลยดี NA ก็ได้ตรงนี้ N อะไร NB ก็ได้ โอเคไหมแบบนี้ นะ โอเคคราวนี้เขาให้ความยาวของตัวคานมา30 เมตร แบบนี้นะ ไอ้เจ้า P1 ตัวนี้ก็คือน้ำหนักที่ทิ้งตัวลงมาตรงบริเวณล้อหน้าป่ะ ถูกป่ะล้อหน้าของใคร ล้อหน้าของไอ้รถยนต์ตัวนี้ซึ่งอยู่ห่างจาก ตอหม้อ A เนี่ย15 เมตรตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้น้องสังเกตเห็นไหม ตัวเนี้ย ต้องดูสเกลด้วยว่ามันตรงกันกับตรงนี้ นี่คือตรงนี้ โอเคไหมสเกลต้องดูด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ตรงกับตรงนี้ อันนี้ก็ตรงกับตรงสเกลตรงนี้ อันนี้คือ น้ำหนักที่ทิ้งตัวมาจากล้ออะไร ล้อหลังตรงนี้ก็คือเป็น P2 ซึ่งโจทย์เขาได้บอกมาแล้วนะครับว่า P1 เนี่ย5กิโลนิวตัน P2 คือ220กิโลนิวตัน และน้ำหนักของคานคือ15กิโลนิวตันเอ้ยเดี๋ยวก่อนเนาะและน้ำหนักของคานเป็นเท่าไหร่นะ15กิโลนิวตันแต่ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนี้ กิโลนิวตันต่อเมตรเขาไม่ได้บอกว่ากิโล15กิโลนิวตันเนี่ยทั้งหมดเนี้ยตัวคานหนัก15กิโลนิวตันเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาพูดว่าอะไร15กิโลนิวตันต่อเมตร หมายถึงว่าสะพานตัวเนี้ยเมตรหนึ่งเนี่ยถ้าพี่หยิบออกมามันหนักเท่าไหร่เนาะ15กิโลนิวตันใช่ป่ะแต่ทั้งหมดเนี่ยหนักเท่าไหร่เราก็ต้องเดี๋ยวค่อยมาคำนวณใช่ป่ะตามความยาว เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวข้อนี้แน่นอนครับสุดท้ายก็ถามหาเลยนะ แรงที่ถ่าย ลงตอม่อ B เพราะฉะนั้น ตอม่อ B น้องจินตนาการมันมีชีวิตมันกำลังแบกป่ะแล้วดัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราทำยังไงดี ง่ายๆครับน้องถ้าในกรณีที่คานวางอยู่ แล้วมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาสัมผัสคาน2จุดตรงนี้เราสามารถให้จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ จุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดหมุนก็ได้คราวนี้พี่อยากหาค่า NB ป่ะ พี่ก็จะให้ใครเป็นจุดหมุนดี พี่ขอให้ NA เป็นจุดหมุน นะครับให้ NA เป็นจุดหมุน เนี่ยให้ตัวนี้เป็นจุดหมุน โอเคไหมให้ตัวนี้เป็นจุดหมุนเมื่อมันเป็นจุดหมุนปุ๊บสภาพทุกอย่างสมดุลขึ้นมาได้แสดงว่าอะไรเนาะ โมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามทำไมกัน เท่ากันถ้ามันจะสมมุติว่า NB ตัวนี้เขาแบกไหมเขาแบกแล้วเราให้ใครเป็นจุดหมุนตัวนี้เป็นจุดหมุนน้องจินตนาการนะครับว่า NB ตัวนี้กำลังแบกอยู่ป่ะแบกสมมติอยู่ดีเขาวิ่งหนีไปเฮ้ยวิ่งหนีไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ตัวคานจะไหม เอียงอย่างนี้ป่ะ ถูกป่ะนะครับถูกไหมก็จะเอียงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันเอียงแบบนี้ถ้าพี่ให้ตัวนี้เป็นจุดหมุน ถ้ามันเอียงแบบนี้นั่นหมายความว่าใครบ้างครับที่เป็นโมเมนต์อะไรบ้าง เริ่มตัวนี้เป็นโมเมนต์อะไร โมเมนต์ตามป่ะ ถูกป่ะและตัวนี้ล่ะ ก็เป็นโมเมนต์ตาม ตัวนี้ล่ะ ก็เป็นโมเมนต์อะไรเนาะ โมเมนต์ตาม ถูกป่ะเป็นโมเมนต์ตาม เอ้าถ้ามีโมเมนต์ตามอยู่3โมเมนต์ ดังนั้นทำไมครับน้อง คานจะไม่ได้อยู่ในสภาวะสมดุลแบบนี้ได้เลยถ้าหากไม่มีโมเมนต์ทวนสู้ใช่ไหม แล้วโมเมนต์ทวนพี่จะไปเอามาจากไหนวะ แต่เดี๋ยวก่อนน้องแป๊บนึงนะโมเมนต์ตามจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มีแค่3อันนี้นะ ยังมีอะไรอีก น้ำหนักอะไร น้ำหนักคานพี่ยังไม่ได้เขียนเลยน้ำหนักคาน งั้นเดี๋ยวเรามาหาน้ำหนักคานก่อน น้ำหนักคานเนี่ยเขาบอกว่า15กิโลนิวตันต่อเมตร แสดงว่าน้ำหนักคานอยู่ตรงไหนมันต้องอยู่ตรงกลางไหมทั้งหมดนี้เท่าไหร่น้อง30เมตรป่ะน้ำหนักคานเนี่ย30เมตรป่ะเอ้ยโนไม่ใช่คานยาว30เมตร และคานตัวนี้ค่อนข้างเป็นรูปร่างสม่ำเสมอแบบนี้แสดงว่าน้ำหนักต้องอยู่ตรงกลางป่ะ ก็คือต้องอยู่ห่างจากซ้ายเท่าไหร่15เมตรห่างจากขวา15เมตรก็ต้องอยู่บริเวณตรงนี้ป่ะ งั้นพี่เขียนนิดนึงนะครับว่าน้ำหนักคานเนี่ยอยู่ตรงไหนพอดีเลย อยู่ตรงกันกับใครนะ นี่ด้วย ซึ่งจะเป็นน้ำหนักป่ะของคาน ซึ่งอยู่จุดเดียวกับใครเลยเนี่ย P อะไรน้อง P1 ป่ะ ถูกป่ะเพราะว่าคานมันยาว30เมตรไอ P1 ก็อยู่ห่างจากปลายนี้15น้ำหนักไอคานมันยาว30เมตรแสดงน้ำหนักต้องทิ้งตัวตรงกลางไหมเหรอ ถูกป่ะทิ้งตัวตรงกลางไหมเหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดตรงเนี้ยที่ P1 เนี่ยคือล้อหน้าวางอยู่เนี่ยก็จะมีอะไรด้วย มีอะไรด้วย มีน้ำหนักด้วยไหมโอเคไหม ซึ่งถ้ามันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยพี่เอา P1 รวมกับน้ำหนักเลยได้ปะ ได้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ว่าเรามาหาอะไรกันดี น้ำหนักกันก่อนไหมเดี๋ยวพี่ขอพื้นที่นิดนึงว่า น้ำหนักตรงเนี้ย มาหาอะไรน้อง มาหาน้ำหนักใครก่อน โอเคไหมมาหาน้ำหนักคานกันก่อนดีกว่า คานเขาบอกว่าหนักเท่าไหร่15กิโลนิวตันต่ออะไร ต่อเมตรเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ ก็จะได้ว่าอะไรน้อง15กิโลเลยนะ15กิโลนิวตันต่อเมตรน้องครับกิโลที่พี่เขียนอย่างนี้ผิดไหม ถูกป่ะแล้วคูณด้วยอะไรน้องกี่เมตร30เมตรป่ะ ถูกป่ะ ไอ้นี่15กิโลเลยนะโทษที15กิโลนิวตันเอางี้กว่า15กิโลนิวตันเนี่ยก็คูณไปเลยคูณกับอะไรน้อง30เพราะสุดท้ายได้คำตอบเท่าไหร่450เลยน้อง กิโลเลยนะ นิวตันได้ป่ะ ไม่มันไม่ต้องซีเรียสหรอกน้องครับก็เขาบอกว่าคานเนี่ย15กิโลนิวตันต่อเมตรหนึ่งแล้วเรากี่เมตรเนี่ย30เมตรก็15คูณ30ก็ได้450แล้วเป็นอะไรน้องกิโลนิวตันเข้าใจป่ะนะครับก็พี่จะใช้หน่วยเป็นกิโลนิวตันนะ ถ้าเปลี่ยนกิโลเป็น000มันจะศูนย์มันเยอะไปเลขมันจะยาวไปนะครับโอเคงั้นแสดงว่าไอ้ตัวสีม่วงตัวนี้เป็นน้ำหนักมันไหมเท่าไหร่นะ400อะไร450โอเคนะครับส่วนไอ้ P1 เท่าไหร่นะ5 P2 อะไร120โอเค ทั้งหมดหน่วยเป็นอะไรหมดเลย ทั้งหมดหน่วยเป็นอะไรน้อง หน่วยเป็นอะไรกิโลนิวตันพี่ไม่เขียนนะแต่ให้รู้ไว้นะว่าน้องใช้คำว่าอะไรกิโลนิวตันนะครับถ้าน้องจะใช้กิโลนิวตันก็ใช้ได้ครับใช้ให้หมดเลยแสดงว่าแรงปฏิกิริยาของ NB ตัวนี้น้องจะออกมาเป็นหน่วยอะไร ถ้าน้องคำนวณหาละ ก็ต้องออกมาเป็นกิโลนิวตันนะเข้าใจไหมนะครับ นะอ่ะเรามาดูกันต่อ คราวนี้ใครครับที่สู้กับ โมเมนต์ทวนไอ้โมเมนต์ตามก็ต้องมีโมเมนต์ทวนป่ะใครเป็นโมเมนต์ทวน เจ้าตัวอะไรนั่นเองครับน้อง N อะไร NB ป่ะสมมติมันมีชีวิตนะเนี่ยมันกำลังสู้อยู่ถ้ามันแบบโอ๊ยกูรำคาญมึงแล้วกูดันไปอย่างนี้เลย มัน <laughs> ก็เกิดอะไรขึ้นปึ๊กเป็นอย่างนี้เลยป่ะแต่มันไม่ทำอย่างนั้น แล้วไม่มีใครชนะใครด้วยแค่โมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามไม่มีใครชนะเพราะมันอยู่ในสภาพสมดุล โอเคไหม นะครับ อ่ะพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บแน่นอนครับเราก็สมการเลยนะครับสภาพสมดุลนะสมดุลกลก็ได้ว่าอะไรก็ต้องได้ว่าโมเมนต์อะไรน้อง โมเมนต์ทวนต้องเท่ากับโมเมนต์อะไรโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนเนี่ยมีกี่อัน อันเดียวใช่ไหมก็คือใครครับ NB ไหม NB แล้วคูณด้วยอะไรน้อง แนวอะไรน้องแนวแรงคูณกับระยะห่างจากจุดหมุนซึ่งก็เท่าไหร่30ไหม เนี่ยแนวแรงนี้กับนี้ ห่างเท่าไหร่ครับน้อง30นั่นเอง ก็คูณเข้าไป30มีอยู่อันเดียวมีเหรอไม่มีแล้วไม่เหรอ นะแล้วโมเมนต์ตามอะครับน้องโมเมนต์ตามมีกี่อัน มี3อันมีอะไรบ้างอ่ะมาดูอันแรกก่อนอันนี้ก่อนไหม P1 ตัวเนี้ยมันกดลงมาด้วยเท่าไหร่5กิโลนิวตันป่ะแต่เผอิญว่าน้ำหนักของอะไรด้วย น้ำหนักของคานก็ทำไมด้วยอยู่นะตำแหน่งเดียวกันกับใคร ไอ P1 เพราะแรงกดสรุปเท่าไหร่น้อง400เท่าไหร่50แล้วบวกด้วยอะไร5อันนี้คิดรวมได้เลยนะเพราะมันทำไมเพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็เป็น5บวกกับ450ก็เป็นแรงกด455กิโลนิวตันและห่างกี่เมตรจากจุดหมุน15เมตรใช่ไหมครับน้องเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้อะไรครับ400อะไรนะ455อะไรครับ คูณด้วยอะไร คูณด้วย15นี่คือ แรงหมุนใช่ป่ะ โมเมนต์ตามอันนี้ ต่อไปมาดูโมเมนต์ตามอันนี้มาจากแรงกดอะไร P2 ตัวนี้เท่าไหร่120ขอนะแป๊บนึงนะ น้องอย่าเอา P2 ตัวนี้มาบวกกันด้วยรู้ว่าทำไม เพราะ P2 เนี่ยโอเค2อันนี้เป็นล้อหลังป่ะแต่ล้อหลังตัวนี้อยู่ข้างหน้าล้อหลังตัวนี้อยู่ข้างหลังไอ P2 ตัวนี้จากล้อตัวนี้ มันอยู่ห่างจากอะไรครับจุดหมุนตัวนี้เท่าไหร่15 5เป็นเท่าไหร่น้อง20แต่ไอ้ล้อหลังตัวเนี้ย P2 ล้อหลังตัวนี้อีกทีนึงเนี่ยมันเท่าไหร่15 5แล้วก็2ก็22ป่ะมันคนละตำแหน่งกันอย่ามาเอา P2 2อันนี้รวมกันนะ แต่ตรงนี้ทำไม5กับ450รวมกันได้ เพราะ P1 อยู่ห่างจากจุดหมุน15เมตรและไอตัวมวล450ที่เป็นของคานเท่าไหร่ก็อยู่ห่างจากอะไร จุดหมุน15เมตรเหมือนกันอันนี้มันรวมกันได้เพราะมันอยู่เห็นป่ะมันตรงกัน ถูกไหมงั้นตรง P2 ต้องระวังนะคิดแยกกันนี้ก่อน P2 ตัวนี้120ใช่ไหมคูณกับอะไรระยะห่างอะไรเนี่ย ระยะห่างอะไร20ป่ะ20ป่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นได้อะไรครับน้อง บวกด้วย P2 120คูณกับอะไรนะ โอ้ย120คูณกับ20โอเคไหม ส่วน P2 อันนี้120ใช่ไหมแรงกด120แต่ห่างกันเลยนะ2 5 7 22ป่ะ ถูกปะ โอเคจริงๆโจทย์นี้จริงๆพี่พูดจริงนะง่ายแต่สิ่งที่ยากคือการแกะรูปเฉยๆ นะครับอ่ะเรามาแก้สมการกันเลยอย่าลืมนะครับว่าข้อนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเราใช้หน่วยเป็นอะไรกิโลนิวตัน กิโลนิวตันใช่ไหมครับเพราะงั้น NB ต้องออกมาเป็นหน่วยอะไรกิโลนิวตันนะครับก็จะได้ออกมาเป็น โอ้โห น้องจะคูณกันจริงๆเหรอ ฮะ จะคูณกันจริงๆเหรอ เอาแม่อะไรตัดดีน้อง ไอ้นี่มันมีเลขกี่ก้อน1 2 3แล้วนี่ก็30ป่ะน้องจะมาคูณกันแหมแล้วเดี๋ยวก่อนนี่เราจบวิชาฟิสิกส์ยัง จบแล้วต่อไปวิชาอะไร คณิตศาสตร์เราเอา1/15เนี่ยเข้าไปเลยดีวะ เข้าไปคูณ เอา1/15เข้าไปคูณนะครับน้องสิ่งที่พี่ได้ก็คือ1/15ก็ต้องคูณกับอะไรคูณอย่างนี้มันจะตัดกับ30เหลืออะไรน้อง 2NB แล้ว1/15ก็ต้องคูณกับก้อนนี้ก็จะเหลืออะไร455บวกกับ145ไอ้1/15ก็ต้องคูณกับก้อนนี้ ซึ่ง1/15 15เนี่ยคูณกับ120 15จะไปตัด120เหลืออะไร เหลือ8ป่ะ8คูณ20ได้อะไร160เหมือนกัน ไอ้ก้อนนี้เอา1/15เข้าไปคูณก็เป็นอะไรเหลือ8 8คูณเท่าไหร่เนี่ย22ได้เลย176ป่ะ เอาถูกป่ะ โอเคแล้วก็บวกกันดิ บวกกันได้อะไรวะ455 1นะครับส่วนไป1 12 9ถูกป่ะไป1 6เป็น7ป่ะ ใช่ป่ะน้องถูกป่ะวะ ใช่นะ และเอา2ไปหาร นะครับเอา2ไปหารอีกทีหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นเราจะได้ NB เท่าไหร่เอ่ย2 3 6 2 9 18 395.5ครับ 395.5 อะไรหน่วยไปอะไรอย่าลืม กิโลนิวตันนะครับ โอเคไหม ถ้าสมมุติโจทย์เขาถามหา แรง ตรง NA NNA เนี่ยน้องทำยังไง น้องก็ง่ายๆครับ เหมือนน้องจินตนาการว่า NA กับ NB นี่เป็นคนป่ะกำลังแบกของอยู่ป่ะ ถูกป่ะน้องรู้ยังว่า A B ออกแรงเท่าไหร่ออกแรงเท่านี้ใช่ไหมน้องก็ง่ายๆครับทั้งหมดนี้แรงกดตรงนี้เท่าไหร่ 400อะไรนะ55 120 120เป็น240บวก455ทั้งหมดเนี่ยแรงกดทั้งหมดเนี่ยน้องรวมกันแล้วก็ต้องเท่ากับใคร NA กับ NB พอน้องรู้ NB น้องก็ไปแทนน้องก็ได้ NA ว่ายกเท่าไหร่จริงไหม นะแต่พี่เสริมอีกนิดหนึ่งบางคนอาจจะสงสัยตั้งแต่แรกนะว่า เขาถามหาแรงที่ถ่ายลงตอหม้อ B ใช่ไหม งงไหม แรงที่ถ่ายลงตอหม้อ B น้องคิดว่ามันควรจะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรอะไรครับที่เขาถาม คือลูกศรตัวนี้จริงป่ะ เพราะนี่คือแรงที่ถ่ายลงตอหม้ออะไร ตอหม้อ B จริงไหมครับน้อง แต่เวลาพี่คำนวณ โดยการใช้โมเมนต์ใช่ไหม พี่ใช้สัญลักษณ์นี้ซึ่งไม่ต้องห่วงครับสัญลักษณ์ชี้ลงกับชี้ขึ้นทำไมกัน มันเท่ากันไม่งั้นทำไมบริเวณนี้ก็เกิดการเสียหายดิ ก็มึงกดกูลงมาตรงเนี้ยไอ้นี่ก็แบกป่ะเพราะงั้น NB นี่คือแรงปฏิกิริยาของตอหม้อ B ที่ดันสู้ป่ะดันสู้เท่ากับแรงที่มันรู้สึกถูกกดจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงใช้หัวสัญลักษณ์นี้นั่นเอง นะครับแบบนี้ นะ โอเคนะครับเรียบร้อยไม่ต้องงงจริงถามหน่อยว่าหัวลูกศรพี่เขียนตรงนี้ด้วยได้ไหม เขียนได้ครับแต่ว่าทำไมเราถึงใช้หัวลูกศรนี้ทำไมเราไม่ใช้หัวลูกศรนี้เพราะเราเรียนเรื่องอะไร ถ้าน้องเป็นคานน่ะน้องฟังนะคานนี่คือวัตถุป่ะ เรากำลังศึกษาเรื่องของวัตถุไม่ให้หมุนใช่ไหมไม่ให้ขยับใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคานคืออะไรวัตถุสำหรับเรา แล้วแรงภายนอกที่มากระทำกับคานก็คือวัตถุของเราเนี่ยคือตัวไหนก็คือลูกศรอันนี้ จริงป่ะนี่คือลูกศรอันนี้ งงไหมน้อง ไม่งงแต่ถ้าลูกศรอันนี้คืออะไรกระทำกับตัวตอหม้อ งงไหมถ้าใช้ลูกศรตัวนี้มันคือลูกศรที่กระทำกับตัวตอหม้อแต่เขาอยากได้อะไรนะแรงที่ถ่ายลงตอหม้อ B ใช่ป่ะ เขาอยากได้ลูกศรตัวนี้แต่เวลาพี่คำนวณพี่มองใครเป็นวัตถุ พี่มองคานเป็นวัตถุดังนั้นแรงภายนอกที่กระทำกับตัวคานต้องเป็นลูกศรตัวนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับลูกศรตัวนี้มันจะเท่าลูกศรตัวนี้ที่กดลงมาเข้าใจไหมนะครับนะโอเค เรียบร้อย